พ่อบ้านจักรพรรดิปีศาจตอนที่ สี่ร้อยยี่สิบห้า
เอ๊ะ เขายังไม่ตาย แล้วเขาก็ไม่บาดเจ็บเลยด้วยซ้ำ ซาลาฮาน ใช้พลังที่เจ้ามีทั้งหมดต้านเขาไว้
อ๋อนายหญิงน้อย ข้ากำลังพยายามอยู่ ดูเหมือนว่าตรงนี้จะไม่ใช่ที่ที่เหมาะสมในการพูดคุยกันนะ ไอ้แท่งนี่มันขวางหูขวางตาจริงๆเลย <laughs> ฮะ
ฮะ กระบองทลายสวรรค์อันนี้เป็นอาวุธที่สร้างขึ้นมาด้วยทองคำม่วงนะ และมันยังเป็นอาวุธวิญญาณระดับห้าอีกด้วย แต่ว่าเจ้าหมอนี่กลับใช้แค่แรงของเขาในการทำลายมันเป็นชิ้นๆเลยอย่างนั้นหรอ นี่เขายังเป็นมนุษย์อยู่จริงๆหรอ
แผนการที่พวกเจ้าพูดถึงเมื่อสักครู่นี้ พวกเจ้าช่วยบอกให้ข้ารู้ด้วยจะได้ไหมหืม เฮ้ย ข้ายังมีอีกอันหนึ่ง หืม ยังไม่เข็ดอีกเหรอ ไอ้เจ้าบ้านี่ยาก <laughs> อ๋อ แขนข้า
นี่เขาทำลายแขนของซาลาฮานด้วยการจู่โจมเพียงครั้งเดียวเองอย่างนั้นหรอ ไอ้เจ้าสัตว์ประหลาดเอ้ย
หืม นั่นมันวิชาขั้นสูงสุดของหมาป่าทะลวงนภานี่นา วิชาธนูทิ่มแทงก้าวสวรรค์อย่างนั้นหรอ
นั่นนี่เจ้ารู้เกี่ยวกับเซเปียด้วยอย่างนั้นหรอ
ไม่เลวเลยนี่นา เขามีวิชาของนักธนูศักดิ์สิทธิ์ที่สามารถทำอันตรายต่อดูกูซานเทียนได้ ท่านหญิงเหลียนเอ๋อไม่ได้มีแต่ท่านเพียงคนเดียวนะ ที่ทำการบ้านแล้วก็เตรียมการมาอย่างดีนะ เพราะงั้นแน่นอนว่าข้าจะต้องรู้จักวิชาที่ยอดเยี่ยมของสหายรักของพวกเราท่านนี้สิ <laughs> ถึงแม้ว่าคันธนูแล้วก็ลูกธนูของเขาจะแข็งแกร่งได้ตามที่ใจของเขาต้องการ แต่ว่ามันก็ยังเทียบกับแขนศักดิ์สิทธิ์ของข้าไม่ได้หรอกนะ เอ๊ะ
<laughs> เจ้าเองก็คงไม่ได้คาดคิดเอาไว้ใช่ไหมล่ะ นั่นน่ะคือวิชาขั้นสูงสุดอันใหม่ของเซเปีย ลูกธนูรวมจุดหนึ่งพันเล่ม และนี่ก็เป็นครั้งแรกที่มันถูกนำเอามาใช้ ถ้าเจ้าแน่จริง เจ้าลองป้องกันการโจมตีนี้ดูหน่อยสิ
เห็นเขาว่ากันว่าวิชาธนูทิ่มแทงก้าวสวรรค์เนี่ยเป็นวิชาที่ยอดเยี่ยมมาก ข้าก็เลยกะว่าจะลองตั้งรับมันดูสักครั้งหนึ่งเพื่อดูว่าแขนของข้าสามารถใช้การได้ดีแค่ไหน แต่แล้วข้ากลับต้องมาเจอกับวิชาธนูพันดอกอะไรเนี่ย นี่มันช่างน่าขำจริงๆ <laughs> งั้นเรามาพนันกันดูไหม ถ้าเกิดว่ามีธนูแม้แต่หนึ่งดอกสามารถแตะต้องตัวข้าได้แล้วล่ะก็ เจ้าเอาหัวของข้าไปได้เลย แต่ว่าถ้าพวกมันไม่สามารถแตะต้องตัวข้าได้แล้วล่ะก็ ข้าอยากขอให้ท่านหญิงช่วยอธิบายแผนการเล็กๆน้อยๆของท่านให้ข้ารู้ด้วย
ก็ได้ ข้าตกลงตามนั้น อืม ข้าไม่เชื่อหรอกนะ ว่าเจ้าจะสามารถหลบลูกธนูได้ทุกดอก
เอาล่ะ งั้นก็ตกลงตามนั้น ฮึม อ๋อฮะ เอ๊ะ อ้า สมกับเป็นหมาป่าทะลวงนภาที่แท้จริงเลย การเล็งเป้าของเจ้าเนี่ยช่างแม่นยำจริงๆ ธนูทุกดอกของเจ้าเนี่ยเข้าเป้าเต็มๆ ข้าเนี่ยถึงกับอึ้งไปเลย <laughs> อ๋อ
ฮะ แต่ได้ไงกัน
เอาล่ะท่านหญิงเหลียนเอ๋อ ดูเหมือนว่าเราจะได้ผู้ชนะแล้วนะ และข้าหวังว่าท่านจะทำตามข้อตกลงของเรา ท่านหญิงเหลียนเอ๋อ ข้าเกลียดคนอยู่สองประเภท ก็คือคนที่มั่นใจในตัวเองมากเกินไป แล้วก็คนที่ผิดคำพูด ตอนนี้ท่านเป็นประเภทที่หนึ่งอยู่นะ และข้าก็หวังว่าเพื่อตัวของท่านเอง ท่านคงจะไม่ทำผิดพลาด จนกลายเป็นคนประเภทที่สองด้วยหรอกนะ เพราะถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็ข้าคงจะต้องเอาจริง
เชอะเจ้าอ่ะเป็นผู้ที่แย่งชิงน้ำพุเปลี่ยนสภาพของข้าไป ตอนที่อยู่ในหุบเขาราชันอสูร รวมถึงพวกสมุนไพรที่เหลือพวกนั้นด้วย แล้วตอนนี้เจ้ากลับมาพูดว่าให้ข้าทำตามคำพูดอย่างนั้นเหรอ เจ้าเนี่ยช่างน่าไม่อายจริงๆ ถ้างั้นเจ้าก็จงสังหารข้าซะเถอะ
โอ้ <laughs> นี่เจ้าคิดว่าข้าจะไม่กล้าทำอย่างนั้นเหรอหืม <laughs> โปรดติดตามตอนต่อไป ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ